สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology มาตรวจดวงเดือนพฤศจิกายน ดาวโคจรย้ายราศีจะส่งอิทธิพลกับคุณอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลย สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะมีดาวที่ย้ายราศีน้อยมากนะคะ แค่สองดวงเท่านั้นเอง เพราะว่าดาวส่วนมากโคจรหยุดนิ่งอะค่ะ มาตั้งแต่ช่วงตุลาคมนะคะ เลยทำให้รูปดวงดาวเนี่ยมันจะเป็นรูปที่มีความคล้ายคลึงกับช่วงปลายเดือนตุลาคมยะลากยาวมานะคะ จนถึงประมาณช่วงวันที่เก้าพฤศจิกายนในเดือนนี้นะคะ ซึ่งภพเนี่ยที่ดวงดาวไปลอยของคนธนูเนี่ยโดยมากจะลอยโคจรอยู่ในภพที่มีเงื่อนไขเป็นภพเบียน คือภพที่ชื่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คืออริมรณวินาศนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นภพเสียนะ ตามหลักโหราศาสตร์ แต่ว่าดาวที่ไปลอยอ่ะดันเป็นดาวสวยๆทั้งนั้นเลยอะสิคะ ก็เลยทำให้นะ คุณมีโอกาสได้คุณจากดวงดาวเหล่านี้ แต่ว่าคุณก็จะต้องทำตัวให้มันเหมาะสมกับเรื่องราวที่ดาวไปลอยด้วยนั่นเองนะคะ อย่างแบบดาวลอยอยู่ในจุดอริเนี่ยนะคะ แสดงว่าเฮ้ย ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม ยาวไปจนถึงสิ้นปี เราอาจจะมีเรื่องของอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูนะ ปัญหามีไว้ให้ชน ศัตรูมีไว้ให้เผชิญนะคะ หนี้สินก็มีไว้ให้ใช้นั่นเองนะคะ คือมันมีเรื่องของอุปสรรคปัญหาอยู่ แต่นะคะ คุณจะสามารถใช้ความรู้ของคุณเนี่ยนะคะ แก้ไขปัญหาได้เพราะว่าดาวพฤหัสคือความรู้ค่ะ แล้วดาวพฤหัสมฤตยูเนี่ย ห้าศูนย์เนี่ยก็เป็นความรู้แบบเชิงลึก แบบเรารู้เรื่องนั้นแบบเฉพาะเจาะจงเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ คนที่มีความรู้เนี่ยย่อมเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว แล้วดาวพฤหัสก็เป็นตัวคุณด้วย ปัญหาเมื่อมีเนี่ยนะคะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของครอบครัว เรื่องของทรัพย์สินของเรานะคะ เมื่อมีปัญหาเราก็ต้องโอบอุ้มปัญหานั้นไว้นะคะ แล้วก็จะใช้สติปัญญาของคุณเองนี่แหละนะคะ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้น ช่วงนี้นะคะ คนในครอบครัวเนี่ยก็อาจจะดูยุ่งยุ่งวุ่นวายนะคะ เอาแต่ใจนะคะ หรือชอบทำตัวแบบเหมือนเป็นศัตรูกันกับเราก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างที่บอกก็คือในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่เราจะเจออุปสรรคปัญหาเยอะ เพราะว่าดาวตกช่องเสียเยอะนะคะ แต่ถ้าเรารับมือมีปัญหาเราใช้ปัญญาไงคะ เพราะว่าดาวพฤหัสคือปัญญาอยู่ในจุดอริ มีปัญหาใช้ปัญญา มีอุปสรรค ใช้ความรู้ใช้คุณธรรมของเราอ่ะในการแก้ไข ไม่ได้ใช้ความรุนแรง ใช้ปัญญาในการแก้ไข ปัญหาจะผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ แล้วนะคะ ในช่วงปลายเดือนตุลาคมอะค่ะ ยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ มันจะมีมุมตรีโกณ ที่เป็นตรีโกณแบบเดิม คือดาวมันเดินผิดปกติมันแช่อยู่ตรงนั้นนะคะ เป็นตรีโกณเดิมที่ส่งผลกับคุณ เรื่องของพันธุมรณะวินาศ พันธุนี่ก็คือเรื่องของครอบครัวเรื่องของทรัพย์สินของเรานะคะ มันจะมรณะมันจะวินาศไปก็คือมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือมีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์การซ่อมแซม หรือไปสัมพันธ์กับเรื่องของความป่วยความเจ็บความตาย เรื่องของโลกออนไลน์ เรื่องของต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งไอ้ภพพันธุเนี่ยมันเหมือนเป็นภพที่เป็นชนวนนะคะ ก็คือเรื่องคนในครอบครัว เรื่องคนในองค์กรของเรา เรื่องของทรัพย์สินของเราอะค่ะ เป็นจุดต้นเรื่อง แล้วคุณอาจจะต้องแบบพยายาม ใช้คุณของดาวนะ เพราะคำว่ามรณะกับวินาศอะ จริงๆมันเด่นในเรื่องของต่างประเทศ เด่นในเรื่องของการเดินทาง เด่นในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะ ก็คือสิ่งใดที่มันแบบไม่ตอบโจทย์แล้วอะนะคะ เราก็จะต้องแบบปล่อยวางปล่อยทิ้งนะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยู่ที่เดิมแล้วมันแบบไม่ work นะ เราก็จะต้องขยับเขยื้อนเดินทางออกไปแบบต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ หรือทำอยู่ในออฟฟิศแบบออฟไลน์มันไม่ work มันก็ต้องแบบว่า เอ่อทำออนไลน์บ้างนะคะ ทำกับเฉพาะคนไทยมันไม่ work ก็ต้องทำกับคนต่างชาติบ้าง คือมันเหมือนว่าคุณน่ะจะต้องปรับเปลี่ยน mindset ว่า เราไม่ควรอยู่ตรงจุดเดิม โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ย และโดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ที่ดาวอ่ะไปลอยอยู่ในจุดที่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเรายังฝืนดึงนะคะ อะไรที่มันควรจะปล่อยแล้วเราไม่ปล่อยนะคะ อะไรที่เราควรจะปลงเราไม่ปลงนะ อย่างสมมติว่า อ่า รถพันธุแปลว่ารถใช่ไหม รถเสีย รู้แล้วว่ามันไม่ค่อยดีนะคะ แต่ก็ยังแบบไม่เอาไปซ่อมนะคะ บ้านนะ เห็นแล้วว่าตรงนี้หลังคงหลังคา หรือว่าเอ้ยปลวกมันเริ่มกินละ เออเดี๋ยวก่อนคงไม่เป็นไรมั้ง อะไรอย่างเงี้ย ได้แหละ อะไรอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นปัญหา คือการที่เรา เอ่อ ไม่ ไม่วางแผนให้ดีอะค่ะ อุปสรรคศัตรูความเสียหายเนี่ยมันจะพุ่งมาถึงตัวเราเลยนะ เพราะว่าดาวมันไปลอยอยู่ในจุดที่มีเงื่อนไขไง อริคือศัตรู มรณะคือความเสื่อมวินาศคือความพังทลาย อันนี้คือถ้าพูดในแง่ลบ เรา เรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยของเราบางอย่างมันน่าจะมีปัญหานะ แต่เราชิล เราเฉยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ งั้นอริมรณะวินาศมาเกิดเลย กลายเป็นว่าไม่ได้วางแผนไว้นะคะ ไม่ได้เตรียมตัวไว้ พังทลายเสียหาย มีปัญหามีอุปสรรคทันที แต่ถ้าเรารู้แล้วว่า เอ้ย ในเดือนนี้นะ ฉันน่ะจะต้องเหนื่อยหน่อย ฉันจะต้องต่อสู้ ฉันจะต้องแก้ปัญหา ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลง ฉันจะต้องปล่อยวาง ฉันจะต้องซ่อมแซม ฉันจะต้องเดินทาง ฉันจะต้องปรับแก้ คือเราพร้อมอะ โอบอุ้มปัญหาที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราไม่ตีโพยตีพาย เราใช้สติ เราใช้ปัญญาของเรานะคะ เรารับมือกันกับมัน เราเตรียมพร้อมขยับไง อย่างดาวอังคารคือเรื่องของการเคลื่อนไหวนะ การเคลื่อนไหวอยู่ในจุดมรณะแปลว่าเราจะต้องเดินทางนะคะ ออกไปอย่างเงี้ยค่ะ เออ เราพร้อมละ มีอะไรเราพร้อมลุย มีอะไรเราพร้อมต่อสู้ มีอะไรเราพร้อมเดินทาง พร้อมปรับเปลี่ยนนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้ ไปตรงนั้นตรงนี้ ไปได้หมด ปกติขี้เกียจมากอยู่แต่ในบ้านนะคะ ไม่ชอบออกแดดก็ในเมื่อมันมีแบบจังหวะที่เราต้องทำ เราก็แบบปรับเปลี่ยนได้ไง ปรับเปลี่ยนตัวเองสินะคะ แล้วก็ออกเล่นตามเกมก็คือคุณจะต้องเดินทาง คุณจะต้องอยู่ไกลๆจากจุดเดิมนะคะ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลง อาจจะพันธุเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงที่นอนอ่ะนะคะ ปกตินะนอนบ้านก็อาจจะไปนอนคอนโด อาจจะอาจจะไปนอนบ้านพ่อบ้านแม่ต่างจังหวัด อาจจะไปนอนวัด อาจจะไปนอนโรงแรมนะคะ เดินทางเปลี่ยนแปลงไปตรงนั้นตรงนี้บ้างนะคะ มันจะได้เหมือนอาการของดวงดาวไง พันธุมันมรณะ บ้านมันเสื่อมมันพังอ่ะ หรือแบบบ้านมันมรณะก็คือไม่ได้อยู่บ้านนะคะ เดินทางออกไปไกลๆนะ หรืออะไรที่เราคิดว่ามันถึงเวลาที่จะต้องซ่อมต้องทำละ ก็ทำเลยนะ จะรออะไรนะคะหรือออฟฟิศอ่ะสมมติมีหลายสาขา ออฟฟิศเนี่ยมันดูไม่ค่อย work ไม่ค่อยดีเลยนะคะ ก็ยังจะทู่ซี้อยู่อะไรเงี้ย ไม่ต้องทู่ซี้แล้ว เพราะว่าช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ย มันเป็นช่วงที่เราต้องคิดใหม่ทำใหม่ เราจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไข แก้ปัญหาถึงจะดีนะคะ เพราะว่าดาวที่ไปลอยอยู่ในจุดอริมรณะวินาศเนี่ย มันเป็นดาวที่เอื้อคุณต่อการแปลว่าเฮ้ยคุณทำสิ่งนี้อ่ะนะคะ มันจะยิ่งเป็นคุณให้กันกับคุณอย่างดาวอังคารเลขสามมาจากภพปุตตะ จะเป็นไปได้นะคะ ว่าจะมีลูกน้องเข้าๆออกๆ ลูกน้องอาจจะแบบป่วยบ่อยลาบ่อย ขาดบ่อยนะคะ ลูกค้าอาจจะแบบเอ่อของเดิมอาจจะไม่ค่อย work นะ มันซาลงมันน้อยลง พอของเดิมไม่ค่อย work ก็ยังรอนั่งรอเมื่อไหร่จะมา ไปกดดันลูกน้องอีกแทนที่เราจะคิดใหม่ทำใหม่ หาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกไปอยู่ในสถานที่ใหม่ ทำจากออฟไลน์เป็นออนไลน์นะคะดีลงานกับลูกค้าในไทยอย่างเดียวก็ลองไปดีลงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่นั่งรอตบยุงแล้วก็รอให้ลูกค้ามา คือมันไม่ใช่ เพราะว่าลูกค้ามันมรณะแปลว่าเฮ้ยคุณมีโอกาสลูกค้าน้อยลง ลูกค้าน้อยลงก็ต้องหาแบบหนทางเพิ่มขึ้น คุณมีโอกาสลูกน้องออก อ่ะลูกน้องออกแล้วคุณทำเองเป็นไหม เพราะเราต้องเหนื่อยไงเดือนนี้ตัวเราตกอริอ่ะ เราต้องเหนื่อยเราต้องเมื่อยนะคะ ลูกน้องออกแล้วก็ลุยเองทำเองไม่ต้องชี้นิ้วนะคะ เราลงมือทำได้ด้วยหรือปุตตะมรณะ อ้าว บริวารไม่สบาย อ้าว ทำไงดี ไม่มีแบบคนแบบมาช่วยดูแล เพราะว่าเขาเป็นแข้งเป็นขาเป็นแขนให้กันกับเรา ก็ไม่เป็นไรไงนะ เราก็ดูแลเขาไปแล้วเราก็ทำเอง คิดใหม่ทำใหม่ว่าตัวเราไม่ใช่ดาวพฤหัสที่จะเป็นครูที่จะต้องแบบให้นักเรียนมากราบไหว้ถือของให้ลบกระดานให้ไม่ใช่นะคะ เวลาเนี้ยมันจะต้องเหนื่อย มันจะต้องลุยมันจะต้องแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยอมรับโอบอุ้มทุกสิ่งอย่างเข้ามานะคะ แล้วอันนี้จะดีกันกับคุณมากๆ มาดูภพวินาศนะคะ ภพวินาศจะมีดาวที่ไปลอยเยอะที่สุดนะคะ ภพวินาศอาการที่ดีของมันเนี่ยคือต่างประเทศออนไลน์นะคะ แล้วก็คือการแก้ไขปัญหา อันนี้พูดด้านดี positive นะ เพราะฉะนั้นต้องทำแบบนี้ถึงจะดีมากๆ แต่ถ้าเกิดพูดถึงด้านลบบ้างล่ะนะคะ เพราะเหรียญมีสองด้านใช่ไหมคะ ดาวที่ไปลอยอยู่ในภพวินาศอ่ะ ก็จะเป็นดาวที่อาจจะต้องระมัดระวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างดาวศุกร์เลขหกเนี่ยนะคะ เลขหกเนี่ยมาจากภพอริกับภพลาภะ อริวินาศดีนะคะ ศัตรูก็ตายไปเลยนะคะ พังไปเลยนะคะ ลาภะก็คือผลกำไรหรือความสำเร็จของเรา บางทีเราคิดเราหวังเราปรารถนาอะไรบางอย่างไว้อะค่ะ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ เพราะว่าอะไรความปรารถนาเรามันวินาศ อยู่ดีมันจะพังมันก็พังทลายเลย อ้าว ไอ้ที่เราอยากที่เราได้อะทำไมไม่ได้เหรอ แต่ถ้าเกิดคุณปล่อยวางได้ แปลว่าอะไร ไม่มีปัญหานะคะ อะไรที่เราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่ แล้วก็เอ่อไปไปเอาอย่างอื่นก็ได้นะคะ ดาวพุธเลขสี่นี่จำเป็นนิดนึงนะคะ เลขสี่เนี่ยมาจากภพสำคัญ คือคนรัก และการงาน เขาจะเข้าสู่จุดวินาศ แปลว่าคุณหาคุณได้นะ ถ้าเกิดคุณมี partner อ่ะเป็นคนต่างชาตินะคะ มี partner ลูกค้าออนไลน์นะคะ คู่ค้าออนไลน์ หรือทำงานกับ คนใกล้ชิด อาจจะเป็นหุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าของคุณอ่ะ ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกัน ที่เกี่ยวกับพวกออนไลน์ เกี่ยวกับประกัน เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา เกี่ยวกับต่างประเทศ อันนี้ดีนะ ดีมากเลยนะคะ แต่นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำในลักษณะนี้นะคะ ก็อาจจะต้องระวังว่า งานของคุณมันวินาศนะคะ แปลว่าเฮ้ยงานอยู่ดีๆอ่ะ ที่มันแบบ work work ทำไมอยู่ดีๆมันสะดุด แล้วมันก็แบบหายไปเลย วินาศเนี่ยมันพังไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณทำเรื่องต่างประเทศโอเคมากๆนะคะ อันเนี้ยเน้นเลยนะคะ หรือต้องแบบแก้ไขปรับเปลี่ยนไง สมมติว่าเฮ้ยงานมันแบบวินาศทำไมมันอยู่ดีๆมันขายไม่ได้ หายไปไหนอ่ะ คู่ค้าหายไปไหน หุ้นส่วนหายไปไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไม่เป็นไรคิดใหม่ทำใหม่หาใหม่มันเลยนะคะ คือเราไม่ย่อท้ออยู่แล้วนะ เราพยายามแบบ เอ่อทำตัวเองด้วยกระตือรือร้นน่ะนะคะ ที่จะแบบปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แผน A ไม่ดี แผน B แผน C แผน D นะคะ อันนี้จะดีกันกับคุณ และในเดือนนี้นะคะ มันจะมีดาวเดินผิดปกติเยอะมากนะคะ ทั้งหมด ห้า ดวง แต่ที่โชว์มาในนี้คือมี สี่ ดวงนะ ดาวเสาร์เลขเจ็ดจะไม่ได้โชว์ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในวงโคจรนี้นะคะ คือไม่มีการกระตุ้น ดาวที่เดินผิดปกติเนี่ย ห้าศูนย์สี่สาม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวคุณด้วยนะคะ การที่ดาวเดินโคจรผิดปกติเนี่ย หนึ่ง พอมันเป็นตัวคุณ คุณจะรู้สึกว่าอ่อนแรงนะคะ รู้สึก หัวมันเบอเบองงงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบคิดผิดเห็นผิดอย่างนี้เป็นไปได้นะ เพราะตัวเราโคจรเดินถอยหลังอยู่ในจุดอรินะคะ ดังนั้นเวลาเราจะคิดจะตัดสินใจอะไรอ่ะ อาจจะต้องแบบมี มีคนช่วย support นะ อาจจะมีแบบ second opinion อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือพยายามแบบไตร่ตรอง อย่าคิดอะไรแบบรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเราอาจจะมีโอกาสคิดผิดทำผิดได้ เพราะว่าดาวปัญญาหรือดาวพฤหัสเนี่ยโคจรเดินถอยหลังอยู่ ทีนี้ดาวที่เดินผิดปกติเนี่ย มันก็จะมีโอกาสนะที่จะให้คุณและให้โทษ มองว่าจุดที่จะให้คุณเนี่ยนะคะ หนึ่งคือคนคนที่คุณเคยสนิทในอดีต อาจจะเป็นคู่ค้าเก่า คนใกล้ชิดเก่าๆในอดีตนะคะ ที่เอ่ออาจจะหายตัวไปช่วงเวลาหนึ่งนะคะ แล้วอยู่ดีๆก็แบบว่ากลับมาได้มีการติดต่อพูดคุยในช่วงเวลานี้นะคะ มองว่าคนนี้ดีนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการแบบเหมือนเอ่อต้องมาทำอะไรร่วมกันที่เกี่ยวกับต่างประเทศ เกี่ยวกับออนไลน์ เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรือเรื่องของความเสียหายเนี่ย กลุ่มนี้ดีนะ คนเคยใกล้ชิดในอดีต ซึ่งน่าจะเป็นคนรวยด้วยอะนะคะ คนกลุ่มนี้ถ้ามาเจอในช่วงนี้ทำอะไรร่วมกันในลักษณะของความเสียหายอะต่างประเทศออนไลน์ทำเลยนะ มองว่าดีมากๆนะ จะช่วยในเรื่องของแบบเงินเงินทองทองนะ ช่วยให้เกิดแบบความสำเร็จเกิดขึ้น ส่วนคนที่สองที่มองว่าจะมาให้คุณกันกับคุณนะคะ คือลูกค้าหรือบริวารของคุณ ที่คุณรู้จักในอดีต คนที่คุณเคยใกล้ชิด ที่พูดนี่คือในอดีตแปลว่าปัจจุบันไม่ได้คบกันนะ แล้วอยู่ดีๆเขาก็แบบว่าอาจจะแบบมาเจอคุณมาคุยกันกับคุณน่ะ เป็นบริวารคนที่เคยใกล้ชิดกันกับคุณนะคะ คนที่อ่อนวัยกว่านะ คนที่คุณเคยสนิทมากหรือลูกค้าคนสนิทในอดีตนะคะ แล้วกลับมาเจอในช่วงเวลานี้แล้วแบบเหมือนชวนกันไปทำอะไร อันนี้โอเคนะคะ เช่นชวนกันเดินทาง ชวนกันไปวัด ชวนกันทำบุญ เขาอาจจะชวนแบบเออเดินสายทำบุญตรงนั้นตรงนี้ หรือไปท่องไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าอ่าคนเนี้ยมาดีกันกับคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นบริวารปกติทั่วไปลูกค้าทั่วไปในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาวศุกร์โคจรเดินเร็วมาทับตัวเลยนะคะ ซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวกิเลสอยู่แล้วนะ รักโลภโกรธหลงความอยากทั้งหลายเนี่ยมาถึงตัวเราก็จะเป็นช่วงที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห แบบปัญหาเยอะนะ หรืออาจจะเดินทางทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมาย ไม่มีเวลาดูแลตัวเองจ้ะ พอ เก้า พฤศจิกายนเนี่ย ดาวความสวยงามมาทับละ เสื้อผ้าหน้าผมนะความสวยงาม การกินหรูอยู่ดี การแต่งเนื้อแต่งตัว ความอยาก ทั้งหลายอยากทำอะไรคือทำจัดเต็ม เต็มที่นะคะ เพราะว่าโคจรมาเป็นมหาจักรด้วยนะคะ จากเดิมเป็นประไง คือแต่งตัวเกกมะเลเกเรนะ ข้าวเคอก็กินไม่ค่อยดีกลายเป็นว่าโหขึ้นมาเป็นราชินีเลยจ้ะนะคะ ทำสีผมแต่งหน้าทาปากดูดีนะคะ เป็นแบบดาวดารานั่นเองนะคะ พอเราแต่งสวยเนี่ยแต่งหล่อดูดีเนี่ยนะคะ แต่อย่าลืมว่าดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพอริด้วยนะคะ ปัญหานะศัตรูเนี่ยมาทับตัวเองเหมือนกันนะ ก็จะเป็นช่วงที่วันที่ เก้า พฤศจิกายนน่ะสวยก็จริงนะจ๊ะ แต่ก็ยังมีปัญหาให้แก้อยู่ ไอ้เรื่องแก้ปัญหาเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะ ไปตลอดไตรมาสเลยจ้ะ แต่ว่า มันจะเป็นช่วงที่เอออย่างน้อยก็ยังได้กินหรูอยู่ดีอ่าแต่งตัวดูดีอยู่นะถึงแม้จะต้องแบบไปเครียดเรื่องปัญหาแบบชาวบงชาวบ้านปัญหาเรื่องของครอบครัวปัญหาเรื่องของทรัพย์สินหนี้สินปัญหาเรื่องของสุขภาพมีนู่นมีนี่ให้เราคิดต่างๆมากมายอ่ะคิดเรื่องตัวเองนั่นแหละนะคะแต่คิดไปก็ทาปากไปนะคะคิดไปก็รอไปอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะดาวอาทิตย์หรือเลขหนึ่งเนี่ยโคจรอยู่ในจุดวินาศนะคะเลยทำให้นะในภพวินาศเกิดนะคะการกระตุ้นอีกแล้วนะคะวินาศก็คือต่างประเทศค่ะแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากภพสุภาก็แปลว่าต่างประเทศอีกนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังรอสัญญาเอกสารสัญญาข้อตกลงต่างๆที่คุยไว้กับอาจจะเป็นลูกค้าต่างชาติคู่ค้าต่างชาตินะคะที่รอที่มันจะต้องเซ็นที่จะต้องคุยนะคะมีโอกาสนะได้เซ็นโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่คุณคุยกันมานานแล้วค่ะกับคู่ค้าคนนี้นะคะคู่ค้าต่างชาติคนนี้ผู้ใหญ่คนนี้ที่คุยกันมานานแล้ว ไม่จบสักทีนะคะจะมีโอกาสได้มาตกลงคุยแล้วก็เซ็นนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะนั่นเองนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของคำว่าวินาศแปลว่าพวกเงินประกันที่คุณอาจจะรอมาตั้งนานแล้วนะคะก็ไม่สามารถเบิกเงินได้สักทีนะคะก็มีโอกาสได้ในช่วงนี้นะหรือติดต่อคุยกันไว้เรื่องของการทำประกันให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะคะก็มีโอกาสได้มีการพูดคุยตกลงหรือเซ็นเอกสารหรือคุยกันเคลียร์กันในช่วงของดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยค่ะเพราะว่าเลขหนึ่งกับเลขสี่มันจะเป็นเรื่องของแบบการเอ่อเรื่องของ paper นะคะการพูดการติดต่อการคุยแต่บังเอิญเลขสี่หรือดาวพุธเนี่ยเขาเดินผิดปกติไงแปลว่าไอ้สิ่งที่คุณแบบคุยกันมานานแล้วอ่ะมันผิดปกติอ่ะคือมันไม่จบสักทีอ่ะนะคะมันจะมาจบในช่วงนี้นะคุณกำลังคุยอะไรกันกับใครไว้นานหรือยังนะคะถ้าเกิดคุณนึกได้จำได้ว่าเฮ้ยผู้ใหญ่คนนั้นคู่ค้าคนนั้นนะคะคนต่างชาติคนนั้นอ่าคู่ครองนั้นพ่อแม่หรือใครที่แบบเคยคุยเรื่องนี้กันไว้ไหมนะเรื่องของต่างประเทศออนไลน์นะคะเรื่องของเงินประกันลองไปกลับมาคุยนะคะในช่วงนี้ใหม่มีโอกาสตกลงคุยกันได้ด้วยดีนั่นเองหรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางไกลก็ได้นะคะบางทีคุณอาจจะกำลังชักชวนใครนะคะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนใกล้ชิดนะคะว่าคุยกันมานานแล้วว่าอยากจะเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะหรืออาจจะทำงานร่วมกันหรือเปล่างานเกี่ยวกับโลกออนไลน์หรือเปล่านะคะก็มีโอกาสได้มาตกลงได้มาพูดคุยกันทีนี้อันเนี้ยคือมองในด้านดีไงนะคะเพราะว่าคำว่าวินาศอ่ะมันเป็นเรื่องของต่างประเทศออนไลน์นะคะเรื่องของเงินประกันหรือการแก้ไขปัญหาอันนี้คือดีมากๆเพราะว่าดาวไปลอยสวยเลยนะคะเลขหนึ่งเลขสี่เลขเก้าอ่ะสี่เก้าหนึ่งเลขห้าศูนย์อีกคือเป็นดาวที่ดีนะคะถ้าเกิดคุณมีในลักษณะนี้รีบทำเพราะไม่เช่นนั้นแล้วอ่ะผลของดาวในแง่ลบก็มีนะคะแบบว่าเอ้ยนายเราอ่ะสุภะคือผู้ใหญ่ นายเราพ่อเราแม่เราคนที่เราแบบเป็นที่พึ่งอะค่ะ อยู่ดีๆเขาก็วินาศไปคือหายตัวไปเลยจ้ะ หายไปไหนอะไม่ช่วยเราแล้วเหรอ เช่นบางทีอาจจะมีอะไรแบบเรื่องวุ่นๆในครอบครัวมากมายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ากลายเป็นว่าผู้ใหญ่ก็มาไม่สบายอีก หรือมีเรื่องวุ่นๆภายในองค์กรอย่างเงี้ย แต่เจ้านายแบบหายตัวไปเดินทางต่างประเทศนะคะ หรือถูกแบบว่าถอดยศถอดเกียรติหายไปเลยนะคะ หรือกำลังแบบมีเรื่องวุ่นวายภายในครอบครัวเรื่องของทรัพย์สินน่ะนะคะ แบงค์นั้นไม่ให้กู้อีกอยู่ดีๆก็แบบหายตัวไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะคำว่าวินาศมันกลายเป็นว่าเหมือนอยู่ดีๆอ่ะก็ไปไหนแล้วอ่ะ มันพังทลายลงอ่ะ ไอสิ่งที่เราคาดหวังตั้งความหวังเอาไว้เรื่องงานเรื่องการเซ็นเอกสารสัญญา หรือบางทีคุณกำลังแบบจะได้งานใหม่ไปสัมภาษณ์นะคะ เออเขาคุยบอกว่ากำลังจะแบบเตรียมเอกสารนู่นนี่นั่นให้แล้วนะคะ มันเหมือนมันมีทรายที่ดีแล้วอยู่ดีๆมันก็วินาศหรือมันพังไปนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือความหมายในด้านลบนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าคุณน่ะมีดาวไปตกช่องเสียเยอะ พอไปตกช่องเสียแน่นอนว่ามันมีปัญหาอยู่แล้วแหละ แต่เราก็หาประโยชน์จากเรื่องเสียหายหายได้ไงนะคะ แก้ไขยังเปลี่ยนแปลงยังเดินทางยังเหนื่อยยังนะคะ พร้อมปรับเปลี่ยนหรือเปล่า เออ ถ้าพร้อมก็แปลว่ามันจะดีขึ้นนั่นเอง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนาย อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ